สวีดับสวัสดีครับ วันนี้มีอยู่กับรถเต่ารถเต่ารถเต่า ยืนพื้น 5.8 ทุกคน เกียร์ก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเลื่อนให้ดู ผมว่าจะขยับ2หน่อย ส่วนช่วงล่างก็ประมาณนี้เลย ลมอาจจะแรงนิดนึงนะ อันนี้ส่วนอันนี้ผมเอาให้มันล้อมันออกมานะ ก็ wheelie bar ก็ประมาณนี้ weight ก็ประมาณนี้ รอบก็เปิดสุด น้ำมันใช้ perfect นะครับ ส่วนจุดระเบิดก็ใช้ perfect นะครับ โอเคแล้วเราไปวิ่งกันดูนะครับ เดี๋ยวก็วิ่งให้ดูเวลาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวออกไปดูอะไรข้างนอกนะครับ ว่าใส่อะไรบ้าง แต่ว่าทำไมเขียวผมแล้วผมยังไม่ออกนะครับเซนเซอร์เวลามันจับล้อหน้านะ ล้อหน้าออกเมื่อไหร่มันก็จับเวลาเมื่อนั้น ยกล้อโชว์ไปที ถามว่าเวลาดีไหมก็ 5.8 นะครับ ก็ไปตามหากันอีกนิดนิดนิดหน่อยหน่อยก็ 5.7 แหละครับ ขับดีๆมัน 5.7 ได้นะ ผมเคยทำได้อยู่นะตอน ไล่ นะครับ แล้วก็อยู่ที่ฝีมือการขับนะครับ การสับเกียร์ แล้วล่ะ การเบิร์นยาง นะครับผม ก็เดี๋ยววิ่งให้ดูอีกสัก2รันแล้วกัน นะครับ 5.8 ณ เวลาก็คือ เท่านี้เลย ก็เดี๋ยวเอาลองเอาน้ำหนักลงมาดู นะครับผม ก็อีกรันหนึ่งนะ แต่ถ้ารันนี้เวลาลงก็ปรับตามนี้ครับ ถ้าไม่ลงก็ปรับตามเหมือนเดิมนะเวทอะ5.800 โอเค ก็ อีกสักรันแล้วกันเผื่อทะลุ7มันอยู่ที่การขับนะ การสับเกียร์นี่แบบมีผลมากเลย โอเค นะครับ ก็ตามนี้ครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูชุดแต่งภายนอกกัน นะครับ ก็นี่เลยชุดแต่งก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ไปดูยางกัน ยางหลังก็ประมาณนี้ครับผม หน้ากว้าง 21 นะครับ สูง 30 ล้อ 13 นะ ส่วนล้อหน้าก็เป็น 18 สูง 25 นะครับ กว้าง 4 เองนะครับ ก็ นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับรถเต่านะครับ ก็ยืนพื้น 8 นะครับ แน่นอนนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ STYW สวัสดีครับ